ทิปการเล่นอกบนนะครับด้วยดัมเบล ผมเห็นทำกันเยอะมากนะครับ เวลาเล่นอก กางศอก นะลองสังเกตดูนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยลองเลยก็ได้นะครับ ยกแขนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็แทงศอกไปข้างหลัง นะ กับ พับต้นแขนลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็แทงศอกไปข้างหลัง จะสังเกตว่าอย่างนี้ เห็นไหม ไฟเบอร์ตรงนี้กลับยืดได้เยอะกว่า นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนที่กล้ามเนื้อยังไม่มากนะครับ แล้วอยากพัฒนาอกบนเนี่ย ผมแนะนำให้พับศอกเข้ามานิดนึงตอนลงนะครับ แล้วตอนดันขึ้นสุดไฟเบอร์ของมันนะครับ อกบนเนี่ยมัน run มาตรงไหปลาร้าตรงนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ดันขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ดันสวนกลับมาทางนี้ครับ อกบนจะ activate ได้เต็มที่อะดูกล้ามเนื้อผมดิเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ เนี่ยดันสวนขึ้นมานะครับตำแหน่งขึ้นสุดจะอยู่ตรงไหปลาร้านะครับ ลงสุดศอกจะพับลงมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 45 องศาทีนี้ถ้าเกิดคุณเริ่มมีกล้ามเนื้ออกประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าเริ่ม advance ขึ้นแล้ว มุมของเบาะ อาจจะปรับสูงขึ้นนะครับ ได้เกือบ 45 องศาเลยนะครับ เพื่อ target อกบริเวณไหปลาร้าตรงเนี้ยนะครับ ให้มันมากขึ้น